โอ้หวัดดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเล่นเกม ParanormalHK กันเป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดในจีนนะฮะ เป็นเกมที่จัดอันดับมาว่าน่ากลัวที่สุด มันจะจริงหรือเปล่าไหมเนี่ย <laughs> เราจะมาลองดูกันนะฮะว่าความน่ากลัวของเกมนี้ เราจะสามารถเล่นมันได้ไหม แล้วเราจะตายหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า ParanormalHK นะฮะ
Hello，歡迎嚟到逃出靈界點盂蘭節特別篇，我係
สวัสดี วันนี้ฉันจะมาล่าท้าผีกันเลยนะคะ
等陣先，cut，
เอาล่ะ
嗯，你可唔可以褪後啲？
เอาคัดก่อนคัดก่อน
行得太埋啦，
ใกล้เกินไปอ่ะ
褪後啲啦。
นายถอยไปหน่อยสิ
กด S เพื่อถอยหลัง ได้ยังอ่ะ
嗯，呢個角度得唔得？
เอาล่ะนะ
睇唔睇到隻手？
จะมีการตัดนิดหน่อย
睇唔到係咪？
แต่ว่าฉันไม่เห็นมือฉันเลยนะ
好，咁我由頭開始啦。
โอเค เดี๋ยว ลองตรงนั้นดีกว่านะ
Hello，歡迎嚟到逃出靈界點盂蘭節特別篇，我係嘉慧。
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ หิวกระหายวิญญาณนะคะ
今晚我佩佩同阿琪會分成三組，
วันนี้กีกี้แล้วก็เป็กกี้นะคะ
挑戰以最快嘅速度行完呢條猛鬼街。
จะมารับคำท้าค่ะ จะต้องออกจากถนน
而家除咗要解決複雜嘅問題，
ลี้ลับให้ได้ค่ะเขาบอกว่ามีผีสิงนะคะ
可能會遇到一啲黐線嘅事。
เราก็ต้องตามหาทางแก้ puzzle ให้ได้
好啦，我已經準備好晒，唔講咁多，快啲跟住嘉慧。
ตอนนี้ฉันเตรียมของมาแล้วล่ะค่ะ อ้าว เอาล่ะ ไปอยู่กับคาที่ดีกว่า
吓？
อะไรกันเนี่ยมันไม่ทำงานล่ะให้ตายสิ
又壞？你仲用緊呢部機啊？
พวกเขาน่าจะซื้ออะไรใหม่ๆมาบ้างนะเนี่ย
咁我去搵線索先啦，
เร็วๆเข้าเราต้องตามหาหลักฐาน
等陣你嚟搵我啦。
ให้ดีกว่านี้
ว้า เชี่ยตกใจ เกมทุกคนเกมมันแหลกมากเลยอะ จริงเหรอนี่เราต้องเล่นเกมแหลกๆอย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนเราควรเล่นจริงไหมเนี่ย กด F เพื่อเปิดไฟฉาย ทุกคนชิบหายแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอปิด night light นะฮะ เราจะ เล่นกันอย่างนี้ก็ได้วะ <coughs> save แล้วด้วย ไปไหนอ่ะ
สวัสดี
ตอนนี้เดี๋ยวรอ cut screen ก่อนเราจะได้กินน้ำกัน ไม่น่าเชื่อนะทุกคนเราดัดเสียงเราแบบว่าพากย์เสียงนิดเดียวก็เจ็บคอแล้ว กด C เพื่อคานนะฮะ ตอนนี้ผมว่าเราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะนะ ทุกคนเวลาเลื่อนภาพอาจจะมึนหัวนิดนึงนะแต่ทุกคนไม่ต้องตกใจ โอ้ยเหี้ยตกใจ
你揾到啲咩？
ดูสิว่าฉันเจออะไร
唔好
บ้า ฉันเจอกุญแจเปิดแล้วล่ะ
快啲嚟！
ไอ้เหี้ย เกที่ตามหาอันตรายต้องวิ่งไปอย่างรวดเร็วกูว่าเกมเนี้ยคุ้มแล้วแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแต่เกมนี้มันน่ากลัว เมื่อกี้กูเปิดเสียงซะเต็มเลย ตกใจอีเคที่อ่ะ โอ๊ย กดชิปเพื่อรัน วิ่งไปไหนกูจะไปรู้มึงไหมเนี่ย เคที่ <coughs> วิ่งไปไหนอะใครรู้บ้าง แต่มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่านี้แหละ เกมนี้เป็นเกมที่ดูแบบว่าเวลาแบบเนี่ยเลื่อนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบเวียนหัวมากเลย แต่ไม่เป็นไรทุกคน ตราบใดที่มันเล่นเราเน้นเล่นให้เสร็จ ทุกคนไปไหนอ่ะ เฮ้ยทุกคนยังไง เกมนี้เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดในจีน แล้วกูก็เอามาเล่นเนี่ยนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราจะต้องเล่นกันแหละ แต่ประเด็นคือวิ่งไปไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ กูจะไปรู้วิ่งไปไหน หืม มันต้องมีทางไปสิทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่เราเปิดไฟใช่ไหม ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะไปลิงก์กับตรงนี้ อ่าฮะ แล้วไงต่อ แสดงว่าไอ้ตรงนี้มันต้องกดได้สิ เฮ้ยนี่ไงมันมีทางไปต่อ อุ้ยเฮียเฮีย หวัดดี ไม่กลัวหรอกมาสิเวนแต่เมื่อกี้กูตกใจจริงนะอีเคที่มาไงไม่รู้ ตายแล้วห้องล็อกอะต้องหากุญแจ มีกุญแจไหมคะ นี่ใครเนี่ยเดี๋ยวก่อน คือทุกคนคือมุมมอง วิแอบได้ เชียแล้ว อันนี้เหมือนว่าจะเป็นอ๋อมันไอ้นั่นหมุนได้ อันนี้คือกระดาษนะคะวันนี้นะคะได้มีการรายงานการฆาตกรรมนะคะรอบเมืองได้กลิ่นเหม็นเน่านะคะ และได้พบเจอกลิ่นเหม็นเน่านะคะมาจากชั้น2แล้วก็เหมือนว่าจะฉันก็ได้แบบว่าเคาะประตูนานมากก็ไม่มีการตอบรับและฉันต้องการที่จะทำลายประตูแต่กลิ่นมันเหมือนเป็นกลิ่นข้าวนะคะกลิ่นข้าวเน่าๆลอยมาตีจมูกฉันคิดว่าน่าจะมีใครอยู่ข้างนอกฉันตัดสินใจ เกิร์ลอารา6จุดเดียวไปเลยเดี๋ยวฉันก็เลย ขอความช่วยเหลือจนเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เด็กผู้หญิงประมาณ 6-7 ปีสุขสันต์วันเกิดนะสโน เหมือนว่ามันจะถูกเขียนไปข้างหลัง อันนี้ก็คือเหมือนว่าเราเจอบัตรนะคะอันนี้ก็ เหมือนว่าอันนี้จะเป็นที่เราเจอเนาะมันเป็นแบบว่าบัตรของคนหายถูกปะล่ะ อ้าวแล้วมันไปกลับไม่ได้แล้วอะยังไงอะ ทุกคนคือเกมนี้เป็นเกมที่น่ากลัวจริงนะ แสดงว่าในนี้มันต้องมีกุญแจสิ นี่ไง เออ อ๋อ ต้องโรเลต rusty key ก็คือ rusty แปลว่าสนิม key แปลว่ากุญแจ rusty key ก็เลยจะแปลว่ากุญแจสนิม <coughs> อย่ามีอะไรโผล่มาเลยนะจ๊ะ เรากลัวแล้ว วายวายวาย เฮ้ยอะไรอะ อันยองค่ะ มีใครอยู่ไหมฮะ ทุกคนเสียงพัดลมอาจจะเข้านะ เพราะว่า เหมือนได้ยินเสียงสวดอะไรสักอย่างอะทุกคน ไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยอะไรอะ โลกนี้นะคะ <coughs> ก็ได้แยกออกเป็นสองส่วนก็คือหยินและหยางวิญญาณทุกดวงนะคะก็ได้รวมอยู่ในหินนั่นนะคะเขาบอกว่าหยินและหยางเนี่ยนะคะแปลกแตกต่างมากๆเลย นะคะแต่ว่ามันก็จะมีมันจะมีเส้นกั้นไว้อยู่ อ๋อเสียงวิทยุชิบหายกูตกใจหมด เมื่อกี้นะฮะตามในเอกสารเขาบอกว่าหยินและหยางมันจะแบ่งออกเป็นคือโลกเราจะแบ่งเป็นหยินและหยาง เชี่ย แล้วจะให้กูแอบไหนอะ เนี่ยเหรอ โอ้ โห โอ้โห เฮ้ย เชี่ย เชี่ย บอกเลย ไม่น่ามาเล่นเลยกู ทุกคนภาพมันค่อนข้างที่จะแบบบลูมนิดนึงเนี่ยเวลาเราเลื่อนเงี้ยทุกคนจะแบบเวียนหัวนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่า มันไม่ใช่อุปสรรคต่อการเล่นเกมของเรา เพราะงั้นตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือ เราน่าจะต้องกลับทางเดิมนะฮะ อย่ามองตามมาเด้อ น่าจะไปทางนู้นเอ้ย อ๋อประตูปิดไม่ได้ โอเคงั้นเราไปทางนู้น คือถูกต้องแล้ว <coughs> เอาจริงๆนะทุกคนด้วยความที่มันเป็นเกมที่มันน่ากลัวที่สุดมันก็อาจจะแหลกบ้างนะฮะก็ ทุกคนก็เวียนหัวไปแค่ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปมันก็ไม่แหลกแล้วมั้ง มันเป็นมุมมองแบบว่าหันไปแล้วมันแบบวืบไปเลยอะไรเงี้ย ใช่เพราะงั้นมันก็อาจจะ มันอาจจะ ดูแปลกๆนิดนึงนะฮะ ทุกคนทำไมเราเปิดไม่ได้วะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่ไงมันมีทางไปต่อ มีจดหมายเขียนอยู่นะคะตอนที่ประตูเปิดออกนะคะเหมือนว่าจะมีกลิ่นแรงมากเลยแล้วแบบว่ามันทำให้ฉันรู้สึกอยากจะอ้วกมาในขณะนั้นฉันก็เลยถามเด็กผู้หญิงคนนั้นว่า ถ้าพวกเขา มีคนที่โตๆอยู่บ้านไหมอะไรเงี้ยเธอก็ตอบมาว่าแม่ของเธอนะคะแต่ว่าแม่ของเธอเนี่ยนะคะนอนอยู่บนเตียงนะคะเธอก็กำลังจะหาเนื้อให้แม่กินอยู่ฉันก็เดินไปนะก็ได้เห็นซากศพนะคะนอนอยู่บนเตียงเป็นศพของผู้หญิงนะคะที่ ร่างดำทะมึนเลยนะคะและหน้าของเธอนะคะก็เต็มไปด้วยเลือด เหยื่อนะคะเหยื่อนะคะบอกว่าสามีเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดในการพิจารณาคดี เขาเนี่ยนะคะเหมือนว่าจะทำผิดกฎหรือว่าอะไรนะเหมือนว่าจะทำเขาเรียกว่าอะไรผิดอะไรนะทุกคน ผิดกฎอะผิดแบบ คือเราไม่ได้เก่งอังกฤษแต่ถามว่าถ้าจะสรุปเป็นเขาเรื่อง เชี่ย เมื่อกี้เก็บอะไรมาอ๋อไม่ได้เก็บ กูก็ต้องมาใช่ไหม คือเนื้อเกมนี้คือน่ากลัวนะ เหมือนว่าไอ้คันลังนะฮะมันจะหายไปเพราะงั้นเราก็ต้องอาจจะต้องตามหาคันลังกัน ไม่เล่นแล้วได้ไหมอะกลัว <coughs> อ้าวอะไรแล้ว ได้เป็นค้อนมานะคะ ทุกคนนี้มันเก็บไม่ได้หรืออะไรโอเคมันเก็บไม่ได้แล้วเราจะเอาค้อนไปทำอะไรอ่ะ เนี่ยเหรอเอาไปคราฟไม้เหรอ ก็ไม่น่าใช่ ทุกคนงงไหมมุมมองเงี้ย ทุกคนเกมนี้โอ้ย อ๋อมาตอก ใครจะไปรู้วะแม่ง เขาบอกว่า <coughs> เรื่องลึกลับนะคะเกี่ยวกับยาจีนมันเป็นสูตรตามผีบอกนะคะก็ได้แบบว่าอันนั้นมาเป็นปากต่อปากอ๋อมันแอบได้ด้วย เฮ้ยมัน save อะ save คืออะไร เฮ้ยไม่โอเคนะ ไอ้เหี้ย โอ้โห อ้าว โอ้โห ไม่เล่นแล้วได้ไหมอะกลัว อ๋อเราต้องเดินช้าๆนะฮะ อีเหี้ยน่ากลัว น่ากลัวมาก เชี่ยหลอนเลยอ่ะ อ๋อต้องเดินตามจังหวะเนาะ เดินกลับไปมึงอ่ะเออไอ้สัส งั้นแหละ ไอ้ชิบหาย เชี่ย เชี่ย หุยหุยหุย เกมแหลกแม่งยังเล่นได้อ่ะ เดินแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ไง มันมีที่แอบไหมอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องแบบนึงนะ ทุกคนมันน่าจะต้องมีที่ล็อกสิ ต้องหาอะไรมาล็อกหรือเปล่า โอเคเราเดี๋ยวปิดประตูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรล็อกเนาะ เพราะงั้นสิ่งที่ทำได้เราอาจจะต้อง นี่ไงไม้ นี่ไง